สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามการกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย ในตอนนี้เวลานี้มาเช็คพลังงานความรักให้กับทุกๆคนค่ะ มาดูว่าความรักอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ ในเร็วๆนี้แหละนะคะ ไม่กี่วันนี้แหละมาดูกัน สถานการณ์ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนค่ะ มาดูนะเป็นอย่างไร ใบแรกเลยนะคะ Love Call นะคะ Thinking of you Message of you Informing you นะคะ Expressing love สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรักเรียกหาคุณ มีใครบางคนคิดถึงคุณ มีใครบางคนต้องการส่งข้อความหาคุณ Old school Outdate Thinking คนที่คุณเคยเดทเขากับเขาอะค่ะ เขาคิดถึงคุณบางท่านนะคะ บางท่านเป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังเรียกหาคุณ Fear ความกลัว อะไรที่คุณยังรู้สึกไม่ไว้วางใจในช่วงนี้กับความสัมพันธ์ใจเย็นๆก่อนนะ Love is coming have faith surprise struck by love อนุญาตให้ความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะ ความรักกำลังมาหาคุณ กำลังวิ่งมาหาคุณ และอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ถ้าคุณยังรู้สึกกลัวในความรักความสัมพันธ์ ใช้เวลาก่อนนะคะ เพราะนี่คือสถานการณ์ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ว่ามีใครบางคนที่เคยเดทแล้วบางท่านเขาคิดถึงคุณ คนที่อยู่ในความคิดของคุณ แล้วก็อยากส่งข้อความหาคุณ และความรักครั้งใหม่ ใครบางคนเขารอคอยคุณ อยากที่จะ พบเจอความรักคนรักเป็นความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานั่นเองนะคะ สิ่งที่เห็น ขอความรักที่กำลังจะเกิดขึ้น ใครที่คุณกำลังได้เจอ ไพ่ใบนี้ออกมา Page of Swords คุณกำลังได้เจอใครบางคนที่เขามีเป้าหมาย แค่คุณคนเดียวนะคะ มาดูอีกนะ ใครที่คุณกำลังได้เจอคะ ใครที่คุณกำลังได้เจอ ใครที่ คุณ กำลังที่จะได้รับการติดต่อจากเขา Four of Pentacles The World ธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็คนไกล คนแดนไกล คนที่คุณและเขาเจอกันในโลกออนไลน์หรือ The Chariot คนไกล คนแดนไกลจริงๆด้วยนะคะ ใครนะ The Chariot เกิดขึ้น คนต่างชาติ คนที่คุณอาจจะเจอเขาบนโลกออนไลน์ หรือการเดินทางการโยกย้ายทำให้คุณได้พบเจอกับเขา ไม่ว่าจะเป็นการเฉลิมฉลอง อะไรบางอย่าง หรือว่าการโยกย้ายบางอย่างนะคะ Six of Swords แล้วก็ Ace of Swords ใครบางคนคิดถึงคุณ จริงๆด้วยนะคะ มีใครบางคนที่คุณและเขาเคยมีช่วงเวลาออกเดทด้วยกัน เขาคิดถึงคุณ ความคิดเขาติดอยู่ที่คุณ หรือว่าคุณติดอยู่ที่ใครนะคะ ถ้าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณติดอยู่ที่ใครบางคนนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังคงไม่ไปไหนเลยนะคะ ลองเปิดทางเปิดใจออกไปทำสิ่งใหม่ๆ สร้างมิตรภาพใหม่ๆของความสัมพันธ์จะทำให้คุณได้พบเจอผู้คนใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่ๆ มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราติดนั้นน่ะ คือสัญญาณของอะไรนะคะ ใครที่คุณกำลังได้เจอ Strength คนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ดูคิดเยอะคิดมากเหมือนกัน ทำอะไรมีความใจเย็น The Moon เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือว่าเขาโตกว่าคุณ เขาดูมีความเข้มแข็งแข็งแกร่ง พลังงานแห่งธาตุไฟ The Moon Ten of Cups เกิดขึ้น Queen of Cups The Emperor Queen of Wands คนนี้เป็นพลังแห่งธาตุไฟค่ะ ธาตุลม ธาตุดิน แล้วก็ธาตุน้ำ และเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือว่า อายุน้อยกว่าหรือไล่เลี่ยกันนะคะ ก็จะดูมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าด้วยนะสำหรับบางท่าน ทีนี้เขาคนนี้ดูมีความใจเย็นอบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์ อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว หรือว่ามีหน้าที่การงานความสำเร็จที่ดีนะคะ ระดับบอส big boss พลังงานของจักรพรรดิเกิดขึ้นตรงนี้ หรือคนคนนี้ทำงานเก่งขยันขันแข็งมากๆเลยนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเอง หรือว่าเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ผู้นำสูง มีความเป็นผู้นำบุคลิกภาพ ดูเท่ ดูเซ็กซี่ ดูดีมีเสน่ห์ หรือเป็นคนที่ดูดี อบอุ่นจิตใจดี อ่อนโยน ดูอ่อนไหว ดูคิดมากคิดเยอะนะคะ ในตัวเอง เขาหรือเธอคนนี้ มีความอึดอัดอยู่ตรงนี้ค่ะ มันมีความอึดอัดบางอย่างสำหรับบางท่านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อึดอัดรอคอยที่จะได้เปิดใจพูดคุย หรือว่าเป็นครอบครัวกันอีกครั้ง หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกันอีกครั้ง อะไรที่เก็บไว้อะไรที่ต้องสื่อสารต้องเปิดใจนะคะ ต้องสื่อสารต้องพูดคุยต้องเปิดใจอย่างตรงไปตรงมา แล้วตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะหาทางออกในความรักความสัมพันธ์อย่างไร สำหรับบางท่านนะคะ Ten of Cups คำว่าครอบครัว ความอุดมสมบูรณ์ความสุขคนที่คุณรู้สึกว่าอยากที่จะพบเจอใครบางคนที่เป็นคนที่แสนดี มีความเป็นผู้นำ มีทุกอย่างพร้อม offer support คุณได้ ถึงเขาจะไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวย เขาก็สามารถที่จะเป็นผู้นำที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะเป็นคำว่าครอบครัว เป็นคำว่าความอุดมสมบูรณ์กันจริงๆนั่นเองนะคะ เป็นความรักที่ไม่มีtoxic ในความสัมพันธ์ แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลาด้วยนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาดูใจซึ่งกันและกัน อดทนในเรื่องของระยะทางระยะเวลา การแล้วก็เรื่องของความต่างด้วยนะที่เกิดขึ้น ภาษาการเรียนรู้การเปิดกว้าง เปิดทางและเปิดใจที่จะได้เรียนรู้เขาและคุณที่จะต้องแบบ slow นะคะ slowly หรือว่า take time กันอย่างช้าๆ จริงๆนะคะ ด้วยความรัก ความรักทางไกลอะไรแบบนี้นะคะที่เกิดขึ้นเองหรือว่าความรักแบบผู้ใหญ่นะคะทุกคน ขอเก็บไพ่ทีนี้ release your ex ค่ะ ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆนะคะ อะไรที่เราแบบไม่ต้องการ อะไรที่เราไม่อยากเจอปล่อยวาง แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง ความรักเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองนะคะ ไม่สูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราจะมองเห็นความเป็นจริง และสิ่งที่เราต้องการในความสัมพันธ์ ในความรักด้วยนะคะ ตัวเราเองเป็นผู้ตัดสินใจและผู้เลือกนะคะ Getting to know each other ค่ะ ในช่วงนี้นะคะที่ทุกคนเข้ามารับชมในความรักความสัมพันธ์ การเรียนรู้รู้จักการเปิดใจให้กว้างนะคะ แบบว่าคือ control อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองนะแล้วก็ให้ความสัมพันธ์ความรักให้มัน flow ให้มันไหลไป ใช่มันคือใช่ มันจะไม่ยากนะคะ ถ้าไม่ใช่ก็ให้หลุดพ้นออกไปนะคะ จากชีวิตของเรานั่นเอง Engagement ดีใจด้วยนะคะ บางท่านในที่นี้กำลังที่จะได้ขยับสถานะความสัมพันธ์ มั่นหมายนะคะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ ได้แต่งงานสร้างครอบครัว มั่นหมายและวางแผนอนาคตร่วมกัน Deception เตือนว่าอะไรบางอย่างมีคนใส่หน้ากากเข้าหาคุณ หรือว่าแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่างลับหลังคุณนะคะ ใจเย็นๆค่ะทุกคน เดี๋ยวความจริงจะปรากฏ ความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ soulmate this is your soulmate soulmate มาหลายรูปแบบ มาแบบ toxic มาแบบให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับเรา เพราะฉะนั้นใจเย็นนะ Unrequited love คุณจะได้เจอใครที่เป็น the one นะคะ คนที่ใช่จริงๆ ต้องมีเคมีที่เข้ากันศีลเสมอกัน มีเป้าหมายชีวิตที่เป็นไปที่ทางเดียวกัน บางท่านในที่นี้คุณได้เจอแล้ว the one ของคุณนะคะ the one คนที่ใช่ได้เจอแล้ว ใครที่ไม่ใช่ flirt คุณจะได้ รู้จักกับเขา เขาจะมาจีบคุณนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ Love yourself first อย่างที่พูดไปรักตัวเองก่อน เพราะว่า your self respect makes you more romantic attractive นะคะทุกคน การที่คุณรักตัวเองเป็นอันดับแรกใส่ใจตัวเองเป็นอันดับแรก เห็นคุณค่าในตัวเองเป็นอันดับแรก จะดึงดูดความรักความโรแมนติกเข้ามาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ มันไม่ยากแค่รออย่างมีคุณค่าในตัวเองนั่นเองค่ะทุกคน งดงามมากๆ Calling your soulmate นะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในความรักในทุกๆเรื่องนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ